สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Venezianico Redentore Historia Temporis เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับถือว่าเป็นหนึ่งในเรือนที่มีความโดดเด่นทางด้านหน้าปัดแล้วก็ดีไซน์มากๆนะครับ เพราะว่าเป็นการนำเอาเหรียญในยุคศตวรรษที่ สิบเจ็ด นะครับของทางเวนิสเนี่ยมาทำเป็นหน้าปัดของนาฬิกานั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเรือนนี้ตอนที่ออกมานะครับก็ใช้เวลาแค่ไม่กี่วันเท่านั้นก็โซเอาขายเกลี้ยงนะครับหมดตลาดไปเลยนะ ผมเนี่ยก็คือสั่งมาทันแค่เรือนเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็วันนี้จะลองเอามารีวิวให้ดูกันว่ามันเจ๋งยังไงทำไมคนถึงสนใจเยอะขนาดนี้นะครับ อันดับแรกมาดูที่หน้าปัดกันก่อนเลยนะ เพราะว่านี่คือหนึ่งในจุดเด่นที่สุดของนาฬิกาเรือนนี้เลย คือหน้าปัดของเรือนนี้นะครับอย่างที่เราเห็นนะว่าดีไซน์เขาเนี่ยมันจะออกมาเป็นแนวแบบเหมือนกับภาพแกะสลักอะไรบางอย่างนะครับ ซึ่งภาพที่เราเห็นเนี่ยมันคือภาพที่มันมาจากเหรียญโบราณของทางเวนิสนะครับ ย้อนกลับไปในช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ด นะครับ เวนิสเขาก็จะมีการปั๊มเหรียญกันขึ้นมาใช้นะครับ ซึ่งหนึ่งในเหรียญที่เขามีการใช้งานกันน่ะก็คือเหรียญที่ชื่อว่าโอเซเล่นะครับ เป็นเหรียญที่หน้าตาดูแบบมีความสวยงามมากๆนะ แล้วก็ด้านหนึ่งของเหรียญเนี่ยมันจะเป็นสัญลักษณ์ต่างๆของเมืองเวนิสนะครับ อย่างตรงกลางเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นจัตุรัสสี่เหลี่ยมๆใช่ไหมครับ แล้วก็มีเสารอบๆ ตรงเนี้ยก็คือพลาซ่าซานมาโกซึ่งก็เป็นจัตุรัสแห่งหนึ่งในเวนิสนั่นเองนะ ซึ่งถ้าเกิดใครที่ได้ไปเวนิสเนี่ยน่าจะเคยผ่านตรงจุดนี้มาแล้วนะครับ เป็นจุดที่แบบสำคัญมากๆของเมืองนะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเป็นรูปเทวดานะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็น Guardian Angel ประจำเมืองนะครับ เขาก็เอามาใส่ตรงด้านบนเหรียญด้วย แล้วก็ด้านล่างเนี่ยอันนี้ก็คือหนึ่งในไฮไลท์สำคัญของเวนิสเลยก็คือเป็นทะเลนะครับ แล้วก็มีเรือที่คอยแบบขนส่งคนขนส่งสินค้าวิ่งกันไป เพราะว่าเวนิสเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่ใช้คลองหรือว่าใช้ทะเลเนี่ยในการเดินทางมากกว่ารถยนต์อีกนะครับ เพราะว่าผังเมืองเขาเนี่ยเป็นเมืองที่ตั้งอยู่บนน้ำเลยนะครับ แล้วก็เดินทางกันด้วยเรือเป็นหลักด้วย ซึ่งก็เลยมาอยู่บนเหรียญของเวนิสในยุคโบราณได้นะครับ โดยที่ทางแบรนด์เนี่ยก็ได้มีการนำเอาลายเนี่ยมาทำใหม่นะ คือต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยไม่ใช่เหรียญดั้งเดิมของทางเวนิสนะครับ คือแบบไม่ได้เอาเหรียญนั้นมาทำแน่ๆ เพราะว่าตอนนี้เหรียญที่มันมีอายุแบบสามร้อยกว่าปีแล้วมันก็แบบมีมูลค่ามากๆนะครับ แต่ว่ากระบวนการในการทำเนี่ยเขาก็ใช้กระบวนการคล้ายๆกับการปั๊มเหรียญจริงๆอ่ะ ก็คือการมิ้นเหรียญขึ้นมานะครับ คือใช้เครื่องปั๊มขึ้นมา จนได้แผ่นกลมๆที่มันมี layer มีมิติความนูนเหมือนกับเหรียญจริงๆเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มีการนำเอามา oil painting อ่ะด้วยมือนะ ก็คือไอ้พวกที่มันเป็นขอบดำๆทั้งหลายนะครับ พวกที่แบบมันมีมิติความนูนความจมเนี่ย พวกเนี้ยพวก machine เครื่องจักรมันไม่สามารถจะลงสีให้แบบมันดูมีความเนียนได้นะครับ อันเนี้ยเขาก็เลยแบบค่อยๆมาลงสีนะครับ มาเคลือบน้ำยานะครับ เคลือบ oil ดำๆเข้มๆ ให้มันดูมีความเป็น antique ดูมีความเป็นของโบราณของขลัง แล้วก็ปัดสีปัดลายกันไปนะครับ จนสุดท้ายเนี่ยก็เลยออกมาเป็นหน้าปัดที่ดูมีความแบบย้อนยุคดูมีความเก่าแก่มากๆ ซึ่งพอมันมาอยู่บนนาฬิกาก็ต้องบอกว่ามันทำให้นาฬิกาดูมีความน่าสนใจแล้วก็ดูมีราคามากๆเลยนะครับ เพราะว่าเวลาแบรนด์นาฬิกาดังๆ หรือว่าแบรนด์ระดับโลกอ่ะจะนำเอานาฬิกามาทำเป็นหน้าปัดแนวๆเนี้ยที่แบบมีการแกะสลัก หรือว่ามีการปั๊มลายลงไป มีการ paint oil ลงไปเนี่ย ส่วนมากเราจะเจอบนราคาแบบหลักแสนหรือว่าหลักล้านเลยนะครับ คือแบบราคาจะสูงมากอะกระโดดมาก แต่ว่าเรือนนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือเรื่องของราคานี่แหละนะครับ คือจากที่เราเห็นหน้าตาแบบเนี้ยผมก็คิดว่าโอเค ทางแบรนด์ก็คงจะทำมาแบบเป็นตัว limited มากๆ ไม่ได้ทำมาขายเยอะ แล้วก็ราคาก็คงจะแบบกระโดดกระโดดหน่อยประมาณ เจ็ดแปดหมื่นแสนหนึ่งอะไรแบบเนี้ย เพราะว่ามันก็น่าจะทำยากแล้วก็ดู unique มากจริงๆ แต่ว่าทางแบรนด์ก็ยังขายเท่ากับตัวธรรมดานะครับ คือแบบรุ่น Redentore ปกติมันจะแบบ สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสี่พัน เรือนเนี้ยขาย สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย เหมือนเดิมเลยนะครับ ผมก็งงมากว่าแบบเฮ้ย จะขายราคานี้จริงๆใช่ไหมเนี่ย เพราะว่าแบบมันหน้าตาดูจะขายแพงกว่านี้ สอง เท่าก็ยังได้อะแต่สุดท้ายพอทางแบรนด์เลือกจะขายราคานี้เราก็happy นะครับ คือมันก็เป็นราคาที่ย่อมเยาจับต้องได้ง่ายสุดๆเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูdetail รายละเอียดกันใกล้ๆมากกว่านี้นะ ก็มันจะมีความนูนมีlayer ขึ้นมา แล้วก็สังเกตดูว่าการ paint ลายเนี่ยมันจะแบบแตกต่างกันไปในแต่ละมุมแต่ละซอกหลืบเลยนะครับ บางหลืบที่แบบมันเล็กๆหน่อยก็อาจจะมีสีเข้มติดเข้าไปเยอะนะครับ พื้นที่มันเป็นพื้นที่กว้างๆก็จะโดนเคลียร์ oil ออกเยอะหน่อยก็จะดูแบบสว่างขึ้นนะ ด้านบนก็จะมีชื่อนะครับ Redentore Historia Temporis แล้วก็เป็นปีที่มีการใช้เหรียญของอันนี้นะครับ ก็จะอยู่ในช่วงประมาณเนี้ยหนึ่งหกแปดสี่ ถึง หนึ่งหกแปดแปด ใช้แค่ช่วงสั้นๆเท่านั้นนะ เหรียญนี้มันก็เลยแบบค่อนข้างจะ rare แล้วก็หายากนะครับ รายละเอียดหน้าปัดก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอ้โห แค่นี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งในการตัดสินใจซื้อได้ไม่ยากแล้วนะสำหรับการที่หน้าปัดมันทำมาแบบนี้นะครับ ส่วนต่อมาเนี่ยก็คือเรื่องของตัวเคสนะ ตัวเคสก็อยู่ในตระกูลของ Redentore นะครับ ก็คือเป็นเคสที่มันมีความทรงอ้วนๆหน่อยนะครับ ทรงแบบโค้งๆอ่อนช้อย คือดีไซน์ของรุ่นนี้เนี่ยเขาจะอ้างอิงมาจากหลังคาโบสถ์หลังคาวิหารในเวนิสนะครับ ก็คือสถาปัตยกรรมยุโรปเนี่ยมันจะมีความโค้งมีความอ่อนช้อยนะ คือหลังคาโบสถ์ก็จะกลมๆใช่ไหมครับ พอถ้าเกิดเข้าไปปั๊บเนี่ยเราก็จะเห็นพวก curve พวกโค้งเนี่ยเยอะมากๆ ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะทำให้ทุกส่วนของเรือนเนี่ยมีความโค้ง มีความลื่นไหลนะครับ เอาอย่างง่ายๆเลยอย่างขอบ bezel เนี่ยก็จะแบบมีความ slope ลงมาเอียงๆแบบโค้งๆนะครับสวยมากนะ แล้วก็วิ่งต่อเนื่องไปจนถึงกระจก sapphire นะครับ ซึ่งกระจกเนี่ยก็จะมีการตัดขอบมาแบบโค้งๆด้วยนะ นูนขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยริมๆมันจะแบบเอียงๆ smooth มากเลย เวลาเอานิ้วลูบเนี่ยก็จะลื่นเลยนะครับ กระจกก็ตัดแสงได้โอเคนะครับ คือแบบอาจจะยังไม่ได้เกลี้ยงมากในบางมุม แต่ว่าเวลาโดนแสงแดดเข้ามาในบางจังหวะเนี่ยก็จะดูใสกิ้งเลย ส่วนตัวเคสเนี่ยก็ทำมาดีมากนะครับ ส่วนขัดด้าน texture ริ้วละเอียดมากนะ แล้วก็ที่ผมทึ่งที่สุดเนี่ยคือเรื่องขัดเงาเขานะครับ ส่วนขัดเงาเนี่ยโหมันแบบเงาสะท้อนอย่างกับกระจกเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะ ลองดูมือผมเนี่ย คือมันระดับพวกซารัสสึแบบ finishing ระดับราคาหลาย ๆ แสนของพวก Grand Seiko ได้เลยนะครับ อันนี้ไม่ได้พูดเกินเลยนะครับ ใครได้มาจับตัวจริงจะรู้สึกแบบเดียวกันเลยแน่นอน ส่วนตัวเครื่องของเรือนี้เนี่ยก็เป็นเครื่อง เอ็น เอส สามสิบห้า นะครับของ Seiko นะ สามารถหมุนขึ้นลานด้วยมือได้เลยที่ตำแหน่งแรกนะครับ แล้วก็ดึงมาทีนึงเนี่ยเป็นการหมุนตั้งเวลาเลย เรือนนี้ไม่มีช่องวันที่นะครับ อันนี้ตอนที่เริ่มรีวิวเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นลานนะ เพื่อให้เข็มมันนิ่ง ๆ ตอนนี้ก็กลับไปขึ้นลานขยับนิดนึงมันก็เริ่มเดินปกติแล้วนะครับ การสำรองพลังงานเนี่ยก็ทำได้ประมาณ สี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ก็เป็น standard ของเครื่อง Seiko ประมาณนี้อยู่ละ ส่วนขนาด case size ก็ออกมาประมาณ สี่สิบ มิลนะครับ ความหนาอยู่ที่ สิ เอ็ดจุดหนึ่ง มิล ส่วน lug to lug จะทำมาดีมากนะ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบหกจุดห้า มิลเท่านั้น น้ำหนักชั่งออกมาอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด กรัมนะครับ ส่วนฝาหลังเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำมาน่าสนใจนะ คือเขาก็จะมีการบอกแหละว่าแต่ละส่วนของหน้าปัดเนี่ยมันเป็นอะไรนะครับ เผื่อใครที่ไม่อยากไปเปิดดูเว็บไซต์นะครับ ก็มาดูตรงนี้ได้นะว่ามันทำมาเพื่อ tribute ให้กับเหรียญที่มันสร้างขึ้นมาเนี่ยในปี หนึ่งหกแปดสี่ หนึ่งหกแปดแปด นะครับ ส่วนด้านบนก็จะมีอย่างเงี้ยเป็น The Angel นะครับ ชี้บอกเลยแล้วด้านล่างก็แบบ Plaza San Marco ตรงนี้นะครับ ก็เป็นสถานที่ที่ iconic มากๆของเวนิสอยู่แล้วนะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ย The Galley นะครับ เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์สำคัญของเวนิสเหมือนกันนะครับ พวกเรือทั้งหลายนะ ก็มีการบอกให้ประมาณนี้นะครับ สวยเลย แล้วก็ฝาหลังเนี่ยจะเป็นแบบขันน็อตแบบนี้นะ สเปคการกันน้ำก็อยู่ที่ ห้าสิบ เมตรนะครับ ส่วนตัวสายเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งดีไซน์ที่ผมว่าเขาทำมาได้เข้าใจคิดมากๆนะ คือสายเนี่ยจะเป็นหนังวัวนะครับ แต่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่เหมือนเป็นการนำเอาหนังเก่าอ่ะมา restore อ่ะ คือนึกภาพนะครับ เหมือนแบบเป็นหนังที่อายุแบบเกินร้อยปีแล้วอ่ะ ผิวอ่ะมันจะย่นๆใช่ไหมครับ แล้วก็อาจจะมีความเก่าความ antique นิดนึง อันเนี้ยเขาก็เหมือนแบบพยายามจะล้อไปกับดีไซน์ของหนังที่มันย่นๆในยุคก่อน แต่ว่าโดยวัสดุเนี่ยยังเป็นหนังใหม่ที่มีความนิ่มแล้วก็มีความใช้งานได้ดีอยู่นะครับ คือไม่ได้ดูเก่ามากขนาดนั้น แต่ว่า texture เนี่ยมันสื่อสารถึงความย้อนยุคความแบบเป็นอดีตได้ดีมากๆเลยนะ อันเนี้ยก็เป็นดีไซน์ที่แบบโหผมว่ามันเข้ากับนาฬิกามากนะครับ แล้วก็ความเงาเงาความเห็น texture การแตกลายแบบนี้มัน match กับดีไซน์หน้าปัดนาฬิกาที่มันมี detail เยอะๆแบบนี้สุดๆไปเลยนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เขาทำมาดีมากก็คือเรื่องของการให้ตัวสายแบบโค้งมานะครับ คือมันก็เลยจะทำให้ตัวสายเนี่ยมันแบบปิดช่องว่างของตัวเคสได้ค่อนข้างจะดีอ่ะ เวลาขึ้นข้อเราก็จะเห็นว่ามันแนบมากๆนะครับ แล้วก็ดูต่อเนื่องกับตัวเรือนมากๆ แล้วก็ดูเนียบมากๆเลยนะครับ แต่จุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ายังแบบเสียดายนิดนึงนะ คือไม่มีตัว Quick Release มาให้ คือถ้าเกิดเขาแบบใส่รูมานิดนึง แล้วก็เจาะแบบเป็นตัวที่ให้เกี่ยวถอดสายได้เนี่ย โห มันจะ perfect กว่านี้เยอะเลยนะ อันเนี้ยมันก็เลยแบบเวลาถอดสายอ่ะต้องหาที่จิ้มที่เสียบมาทำกันอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวขา lug ด้านในอ่ะมีรูของ pin อ่ะให้สองรูด้วยนะ คือถ้าเกิดเราเอาสายโค้งมาใส่เนี่ยก็จะใส่รูด้านในนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนเป็นสายธรรมดาเลยไม่เอาสายโค้ง ก็ใช้รูด้านนอกก็ได้สำหรับคนที่แบบไม่มีสายโค้ง แต่ว่าอยากจะเปลี่ยนสายให้กับเรือนนี้เนี่ยอันนี้ก็ใช้งานได้ง่ายเหมือนกันนะครับไม่ได้ยากอะไรเลย รายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับมาขึ้นข้อกันเลยดีกว่านะครับว่านาฬิกาหน้าตาแบบนี้อยู่บนข้อจริงๆแล้วแบบมันจะเป็นยังไงบ้าง สายนี่คือนิ่มมากๆนะครับคือนิ่มเวอร์ๆเลยคือแบบใส่แค่วันสองวันมันก็เบรกจนแบบรู้สึกว่าเป็นสายที่ smooth แล้วก็นุ่มนิ่มที่สุดเส้นหนึ่งของแบรนด์เลยก็ว่าได้นะครับข้อมือผม ห้าจุดห้า นิ้วหรือ สิบสี่ เซนนะครับอยู่บนข้อก็ประมาณนี้เลยผมก็ใส่รูสุดท้ายพอดีเลยนะอันนี้ถ้าเกิดใครข้อมือเล็กกว่านี้ก็ต้องเจาะรูเพิ่มนิดนึงนะครับแต่ว่าการเจาะรูเนี่ยอาจจะต้องออกตัวก่อนว่ามันทรงเดิมอ่ะเป็นทรงแบบเม็ดข้าวเรียวๆแบบนี้มันหาที่เจาะรูยากมากนะถ้าเกิดเจาะรูมันอาจจะเป็นรูวงกลมที่มันอาจจะดูไม่เนียนกับตัวสายเท่าไหร่นะครับดังนั้นก็ถ้าเกิดหาที่เจาะเนียนๆไม่ได้อะแนะนำว่าข้อมือ ห้าจุดห้า นิ้วเป็นต้นไปอ่ะจะใส่แล้วโอเคกว่านะอยู่บนข้อก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยโอ้โหดูแบบ มีมูลค่าดูแพงดูสวยมากๆนะครับ คือ feeling มันแบบเหมือนกับนาฬิการาคาหลักเป็นล้านจริงๆอะที่แบบพวก Holy Trinity หรือว่าแบรนด์ที่แบบเป็น Independent แพงๆเขามักจะทำกันนะครับ นึกภาพแบบพวก Vacheron อย่างเงี้ยพอถ้าเกิดเอาเรือนนี้ไปทำนะ ถ้าเกิดมีนาฬิกาหน้าตาแบบนี้ออกมานะ แล้วเปลี่ยนโลโก้เป็นแค่ Vacheron เนี่ย ผมว่าเขาน่าจะขายแบบ สาม ล้านอะอะไรแบบนั้นนะครับ คือมันเป็น feeling ของนาฬิกาที่ผมไม่เคยคิดว่าจะได้ใส่บนงบประมาณ สองหมื่น กว่าบาทเลยนะครับ อันนี้เป็นอะไรที่น่าทึ่งมากจริงๆนะ ก็ไม่ค่อยแปลกใจที่ตอนที่เรือนนี้ออกมาปั๊บอะคนจะแย่งกันซื้อแบบงงๆมากๆนะครับ ซึ่งต้องบอกตามตรงว่าหน้าตานาฬิกามันไม่ใช่หน้าตาที่มันเรียบง่าย แล้วก็มันดูจะเป็นนาฬิกาที่ใส่เป็น everyday watch อะไรแบบนั้นนะ คือมันดูเป็นนาฬิกาเฉพาะทางประมาณนึงอะคือถ้าเกิดจะใส่ก็ต้องแบบตั้งใจว่าอ่ะเดี๋ยววันนี้เจอเพื่อนๆคงได้มาลั่งเล่าเรื่องกันว่านาฬิกามันเป็นอย่างนี้เหรียญเป็นแบบนี้แบรนด์เขาเป็นแบบนี้ คืออยากจะพูดคุยเรื่องนาฬิกาอะไรแบบนี้ไอเรือนเนี้ยก็จะเหมาะมากนะครับเพราะว่ามี story มีเรื่องเล่าแล้วก็มีความน่าทึ่งหลายๆจุดที่เป็นจุดสนใจจุดน่าคุยมากๆแต่นึกภาพถ้าเกิดใส่ไปทำงานใส่ไปเที่ยวใส่ไปในชีวิตประจำวัน ก็อาจจะต้องเลือกประมาณหนึ่งนะครับเพราะว่าหน้าตามันดูมีความ unique แล้วก็ดูแบบมีความเฉพาะทางพอสมควรอะไม่ได้มาแนว chill มาแนวเดรสขนาดนั้นนะครับแล้วก็เรื่องการอ่านค่าต่างๆนานาก็ถือว่าทำได้โอเคนะยังไม่ได้ยากเวอร์มากแต่ว่าแน่นอนนะนาฬิกาที่มันไม่มี marker หลักชั่วโมงมาให้เนี่ยมันก็จะเจอปัญหาบ้างในการอ่านเวลาตอนที่แบบมันตกเลขที่มันไม่ลงเลขห้านะครับอย่างเช่น สิบโมงแปดนาทีอันนี้ก็จะดูยากหน่อยนะครับหรือแม้แต่การหมุนตั้งเวลานะคือถ้าเกิดจะตั้งเวลาง่ายๆเนี่ยเพื่อนๆรอตั้งตอนที่แบบมันเป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ สี่ ห้า อะไรแบบนี้นะครับทุกๆสิบห้านาทีอ่ะจะตั้งได้ง่ายกว่าเพราะว่ามันก็จะมีมุมฉากให้เราหมุนตั้งได้ตรงมากขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดหลายๆคนที่ลองตั้งดูแบบอยากจะลองตั้งแบบ สิบโมงยี่สิบสามอะไรเงี้ยที่มันตกเศษอ่ะอันนี้จะตั้งยากประมาณหนึ่งเลยนะก็อาจจะเป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งของการใช้นาฬิกาที่หน้าตามันแบบไม่มี marker มาแบบนี้นะครับแต่ก็เชื่อแหละว่าหลายๆคนใส่เรือนนี้ไปคงไม่ได้เน้นดูเวลาแบบแม่นยำอ่ะคงเน้นในการเสพงาน art เสพภาพสวยงามเสพความเป็นยุโรปความเป็นเวนิสบนหน้าปัดซะมากกว่านะครับอย่างเงี้ยเวลานั่งทำอะไรเบื่อๆนะครับแค่หยิบมามองก็แบบแค่นี้ก็ฟินแล้วนะเอาจริงๆนะครับคือเห็นภาพเวนิสยิ่งถ้าเกิดใครที่ไปเวนิสและชอบเวนิสมากๆอ่ะหรือว่ายังไม่เคยไปอ่ะอันเนี้ยก็จะแบบช่วยให้เรานึกถึงเวนิสได้อยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะครับก็เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่มีครบทุกอย่างเลยของความเป็นเวนิสอยู่บนข้อมือเราอะไรประมาณนั้นนะครับโดยภาพรวมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในนาฬิกาที่น่าทึ่งมากๆนะครับทั้งเรื่องดีไซน์ทั้งเรื่องราคานะครับที่เปิดมาแค่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะก็แย่งกันทั้งโลกนะครับแล้วก็โซเอาไปอย่างไวเลยซึ่งตอนนี้ทางแบรนด์บอกว่ากำลังทำเพิ่มอยู่นะครับซึ่งถ้าเกิดนับจากวันที่คลิปนี้ on เนี่ยน่าจะอีกประมาณเดือนสองเดือนแถวๆเนี้ยน่าจะเริ่มมีสต็อกเข้ามาแล้วก็น่าจะเริ่มสั่งซื้อกันได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับใครที่อยากได้ก็ลองไปติดต่อทางร้าน เค เอส Watch Store ได้นะครับก็สามารถเริ่มสั่งจองได้ละนะครับแล้วก็อาจจะรอของกันนิดนึงแต่ต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะครับนี่คือหนึ่งในนาฬิกางบประมาณ สองหมื่น กลางๆที่สุดยอดที่สุดเรือนหนึ่งแล้วก็หน้าตาดูแพงที่สุดเรือนหนึ่งแล้วนะครับยังไงใครที่สนใจก็ลองไปดูกันได้ครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ